พูดถึงไก่พม่า มีความแตกต่าง กับไก่เชิงยังไง ไก่พม่ายุคต้นๆ ไก่เชิง มีความแตกต่างกันมาก เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะ ก็มีเพื่อนๆ FC นะครับสอบถามกันเข้ามาว่า ไก่พม่านะครับแตกต่างกับไก่เชิงยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆนะครับ FC ที่ สอบถามกันเข้ามานะครับนะ พูดถึงไก่พม่านะครับความแตกต่างกับไก่เชิงนั้นนะครับมีเยอะมากนะ เดิมๆเลยนะฮะไก่พม่าเนี้ย นะครับมันเป็นไก่ลอยเล็กนะครับ ต้นๆเลยนะก็มาจากทางภาคเหนือแถว แม่สะเรียงพวกนี้นะครับลอยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 23 24 แต่ไม่เกิน 25 นะครับนะ แต่เนี่ยพวกรอยเล็กพวกนี้นะครับเอามาเทียบชั้นกับไก่เชิงไม่ได้ และก็ไม่มีใครจะต่อกรกับไก่เชิงได้นะครับ เพราะยุค ไก่พม่ายุคต้นๆนะฮะมันจะเป็นรอยเล็กนะครับไม่เกิน25จำพวกนี้นะครับ อยู่เต็มที่ก็23 24 25นะฮะแต่ไม่เกิน25นะ ส่วนนะครับไก่เชิง นะ รอยใหญ่ตั้งแต่28ขึ้นไปถึง3โลกว่านะก็ไก่พม่ามันแตกต่างกับไก่เชิงมากๆก็ ช่วง นะฮะและรอย นะ เพราะ อย่างไก่พม่ารอยเล็กเนี่ยนะ2 2 3 2 4เนี่ย จะมาต่อกรกับ28 29อย่างเงี้ย นะผมคิดว่าเพื่อนๆไม่มีใครจะต่อกรได้ด้วยนะครับนะ เพราะไก่เชิงนะ ไก่เชิงนี่28อย่างน้อยๆนะครับก็ต้องขึ้นไป2 9 3ถึง3กว่า นะครับไก่เชิงมันเป็นไก่ไทยของต้นตำรับของไทยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมาเป็นพวก ไก่เชิงนี่นะครับก็จะมีพวกไก่ตาดไก่จันนะครับไก่พนัส นะครับแล้วก็ไก่บางค้าพวกนี้นะครับ มันก็ต่อยอดกันมาเป็นไก่เชิงที่ เหนียวแน่นนะครับแล้วก็คนนี้นิยมเลี้ยงกันช่วง นั้นมากๆนะฮะช่วงที่ผมยังเป็นเด็กๆก็นิยมเลี้ยงไก่เชิงนะครับ เมื่อก่อนนะครับผมสมัยเป็นเด็กๆนี่นะฮะก็มีพ่อเลี้ยงไก่เชิง ส่วนลักษณะของไก่เชิงนะครับเป็น เชิงที่สวยนะครับผมอยู่จังหวัดจันทร์นะ มันก็เป็นไก่เชิงที่ มีพวกกอดพวกล็อกพวกมุดมัดนะครับยกดั้มจำพวกนี้นะ ก็เป็นไก่เชิงที่ คนนิยมเลี้ยงกัน สมัยนั้นนะครับ ส่วน พม่านะครับส่วนพม่า ต้นตำรับเลยก็มาจาก สายพม่านะครับมาจากแม่สะเรียง นะครับแล้วก็เอามาต่อยอดนะครับ มาต่อยอด มาพัฒนานะคนก็นิยมหลั่งไหลพัฒนากันเข้ามากันเรื่อยๆว่างั้นเถอะนะจากแพร่ไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ภาคเหนือภาคใต้ ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ ตอนนี้สายพม่านะครับ มายุคปัจจุบันนะฮะก็มาเสริม เป็นพวกพม่าก๋อยมั่งนะพม่าง่อนมั่งพม่าเชิงมั่ง นะครับพม่าลูกผสมพวกนี้นะ ตอนนี้ เอามาผสมกันนะครับมันก็จะได้รอยใหญ่ นะ ปกติแล้วนะครับทางภาคตะวันออกนี้นะครับ หรือภาคกลางพวกนี้ ภาคอีสานนะฮะก็จะ เป็นพวกรอยใหญ่นะครับ28นะฮะ28 27 28 29พวกนี้นะครับ ส่วน รอยเล็กๆนะมันก็ยังมีนะสายพม่าสายแม่สะเรียงพวกนี้นะครับก็จะเป็น25เนี้ยนะครับ24 25นะครับ มายุคปัจจุบันนะ ความแตกต่างมันก็เริ่มจางหายนะเพราะไก่ พม่า ก็เอามาดัดแปลงมาเสริมสร้างโครงสร้าง นะครับแล้วก็เอามาต่อยอดมาพัฒนากับสายอื่นๆนะแต่เนี้ย พม่ามายุคปัจจุบัน นะครับก็มีรูปร่างลักษณะที่ใหญ่นะเป็นรอยใหญ่แล้วนะครับ ก็ เอามาพัฒนาแล้วก็เอามาต่อกรกับ สายเชิงได้ตอนนี้นะครับก็มีการผลิตที่พม่านะครับพม่ากินเชิง นะก็ พัฒนาผสมสายกันขึ้นมานะครับ เป็นจำพวกมาล่อเนี่ยนะครับล่อสั้นหรือลำวงเนี่ยนะครับก็จะหามากินเชิงนะฮะ ลูกหน้าดีๆลูกหน้าจะจัดจำพวกนี้นะ และมายุคปัจจุบันนะฮะพม่ากับเชิงก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะเพราะ เชิงนี้มันก็ยังเป็นเชิงไทยอยู่วันยังค่ำนะครับส่วนสายพม่า นะก็เอามาผสม มาผ่ากับพวกก๋อยพวกง่อนพวกนี้มันก็ทำให้ โครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เอามาต่อกรกับเชิงได้นะก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาสอบถามผมก็เอามาเล่าสู่ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ว่า พม่า มีความแตกต่าง กับเชิงยังไงนะครับก็มีความแตกต่างกันเมื่อยุคก่อนนะครับแล้วก็มายุคปัจจุบันนี้ความแตกต่างมันก็น้อยลงไปนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วย กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปสาระน่ารู้นะครับมาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ